วันนี้จะพามาทำยำมาม่ากันนะคะ วัตถุดิบก็มีมาม่า หมูสับค่ะ หมูยอค่ะ กุ้งปลาหมึกนะคะ เราจะเอาส่วนผสมตรงนี้ ไป ลวกก่อนนะคะ แล้วผักที่เรายำก็จะมีหอมใหญ่มะเขือเทศพริก ขึ้นช่ายกับต้นหอมนะคะ มะนาวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการปรุงกันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ลวก ลวกเส้นมาม่าเสร็จแล้วนะคะ แล้ว หมูกุ้ง แล้วก็หมูยอเราก็ลวกไว้เสร็จแล้วนะคะ แล้วเรามาปรุงกันเลยนะคะ แรกเราก็ ใส่น้ำปลา ผงนัวค่ะ น้ำตาลค่ะ พริกค่ะ ที่เราปั่นไว้นะคะ ชอบเผ็ดมาก เผ็ดน้อย ตามสะดวกเลยนะคะ มะนาวค่ะ ก็ใส่ เครื่องที่เราลวกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีน้ำซุปนิดหน่อยนะคะ น้ำจะได้คลุกคลิกค่ะ ชิมก่อนนะคะ เติมน้ำปลาอีกนิดค่ะ ค่ะ แล้วก็ใส่ผักเลยนะคะ ใส่ขึ้นช่ายต้นหอม หอมหัวใหญ่ มะเขือเทศค่ะ เปรี้ยวพอแล้วนะคะ ค่ะ คลุกคลุกเลย ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ยำมาม่ารวมมิตรของเรา น่าทานไหมคะ อาหารง่ายๆ รับรองความอร่อยค่ะ มาค่ะ ทานยำมาม่ารวมมิตรกันนะคะ น่าทานไหมคะ อร่อยเลยค่ะ ทำง่ายอร่อยด้วยนะคะ